เบิ่ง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 
สี่จูมกระบาน
พออีแม่
บานอีกเพียบเลย
มา
พี่น้อง
โอ้ย บริเวณนี้มีหลายดอกอยู่เนาะ เก็บมานี่
เป็นสันเลยเนาะ
ก็ถือฝน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เจอกับเฮาอีกมื้อนะครับผม หาเห็ดคือเก่าเด้อครับผม พิกัดเฮากับอำเภอแม่ละน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอนเด้อครับผม เจอกันมื้อนี้ก็อากาศครึมๆคือเก่านะครับ ขึ้นดอยสูงทุกมื้อเด้อพี่น้อง บ่มีมื้อใดว่าสิบ่ได้ขึ้นแบบม่วนๆนะครับ ก็ขึ้นแบบตามแบบฉบับของทางเหนือเนาะ เขาก็สิเป็นแบบนี้แหละ โดยเฉพาะแม่ฮ่องสอนนี่ถือว่าเส้นทางนี่พอสมควรเด้อพี่น้อง ทางสูง ทางคด ทางโค้งเนาะ สาวจิมเนาะ แต่การขับขี่เฮาก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังเนาะพี่น้อง เพื่อความปลอดภัยของเฮา มื้อนี้ก็พาพี่น้องเดินป่าเด้อพี่น้อง ขึ้นดอยหาเห็ดคือเก่าเด้อครับผม เดี๋ยวหมานบ่หมานก็ไปลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้
จ้า
ช่วงหลังนี่เห็ดเริ่มห่างเนาะ
จ้า
เริ่มห่าง แต่ว่าก็สิพอได้เก็บอยู่หั่นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยเขาก็ต้องออกใหม่เนาะ เพราะว่าฝนเขาก็ตกอยู่เรื่อย ไปพี่น้อง ไปลุยกันเลยครับผม ไป กอแดงเด้อครับผม
ก
กอแดง แต่บ่ค่อยเห็นเนาะครับ กอแดงนี่บ่ค่อยเห็น
จนบานเนาะ
สีส้มเด้อครับ ตัวนี้กำลังขึ้น
กำลังดันดินขึ้น บานเด้อจ้ะ ดอกเดียวบ่
ตัวนี้ก็น่าจะเป็นไข่ละโงกเหลืองเด้อครับ
โอ้ กำลังดันดินขึ้น
ตัวนี้เป็นสีส้มเด้อครับผม
กำลังบานเนาะจ้ะ
กำลังบาน
ดอกแข็งๆงามๆเลยค่ะ โอ้ย เห็ดก็เริ่มห่างแล้วเนาะ
เห็ดห่างแห้งมื้อนี้
รอชุดใหม่
มื้อนี้เจอแต่เห็ดบานเลยไหม โอ้ หลายดอกกันนะ
สูงกันดีเถอะ มันกำลังบานเนาะ
เป็นสันเลยเนาะ มื้อนี้เลือกบ่ได้เด้อพี่น้อง
เข้ามาแต่เช้ากับบ่บานปานนี้
มื้อนี้เข้าป่าเกือบๆเที่ยงเด้อครับผม เพราะว่ารถเสียเนาะ ถ้ากิน รถมอเตอร์ไซค์เสีย ตอนนี้เอาไปซ่อมอยู่ ลานซ่อมอยู่ครับ
นี่ดอกก็ยังแข็งอยู่จ้ะ
เห็ดผึ้งพี่น้อง
กำลังขากำลังแข็ง บ่ทันเฒ่าเด้อจ้ะนี่
อุ้ย ทั้งบานทั้งจูม ปาด
หมู่บ้านเฮาย่างมาบ่ฮอด
เนาะ เมื่อวานเฮามาบ่ฮอด
มาฮอดนะ เบิ่งเอานี่
เบิ่งพี่น้อง
เบิ่ง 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 เบิ่ง
สี่จูมกับบาน
พออีแม่
บานอีกเพียบเลย มื้อนี้เอาบานนำเลยพี่น้องมื้อนี้
เอาตัวบานงามๆ
แม่น
ตัวกำลังบานไหม
อู้ ตัวนี้เขาเน่าไว้ละนี่ ใหญ่เลย
ถืกฝน นี่ เป็นพี่น้อง
ใหญ่เลย
ตัวนี้แมงเจาะ
แต่ว่าสี่จูมนี่ได้แน่นอนนะ อู้ นี่แม่เบิ่งจูมนี่แม่ เขาเน่าไหมพี่นะ ดอกบานพี่น้อง งามๆ เลย
มา
พี่น้อง
โอ้ย
เมื่อวานมาบ่ฮอดเนาะ
แม่น เขาถืกฝน เขาเลยเปื่อย
ถืกฝนเมื่อวานนี่แหละพี่น้อง ถ้ามาฮอดนี่หมู่นี้สิกำลัง
เมื่อวานย่างมาอยู่แต่ย่างมาบ่ฮอดค่ะ
กำลังสิมืนตาเนาะ มื้อนี้กำลังสิมืนตา หมู่ที่บานเนี่ยเขากำลังสิซ้ำนี่แหละ
เสียดายเนาะ
ตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย
ถอดออกเลยค่ะ
ถอดเลยครับ แมงเจาะ แมงเขาเจาะ อู้ ใหญ่ครับ โอ้ ระวัง ระวัง ระวังเขาสิคอหัก
ป๊าด แมงเจาะ ตัดออกเลยจ้ะ
ตัดเลยครับ เข้าไปก็ไปทิ้งที่เขา เออ นี่ ป๊าด สมควรตีกลองพี่น้องมึง
สมควรตะโมง
พูดพี่น้องดอกหนึ่งเทิงๆ เอา สาวกิมเก็บเลย ใหญ่ขึ้นไปแล้วใหญ่บ่ ป๊าด
มาเบิ่งไกลๆ เบิ่งบ่เฉิดใหญ่แฮง ใหญ่อีหลี
ขึ้นไปบ่ได้
ฮะ
ขึ้นบ่ได้ ป๊าด
โอ้ย แมงเจาะ แมงเจาะเพิ่น ได้แต่หัว
ได้แต่หัว
ใหญ่แฮงหลาย
อุ้ย ใหญ่คักใหญ่พี่น้อง ตัวใด
สิเลือกเด้อค่ะ ตัวนี้บ่ได้เด้อ
ได้แต่ขาเขาเนาะ เอาขาเขา
ขาเขาอันนี้โพด
ตัวนี้ก็บ่ได้
บ่ได้
ตัวนี้ได้ เดี๋ยวแยกกินส่วนเลย เห็ดดอกใหญ่เนาะ
ใหญ่เกิน
ดอยเดียวกันเลยพี่น้องที่ผมขึ้นมานั่นที่ว่าเห็ดดอกใหญ่
ๆ ตัวนี้บ่ได้แล้ว ไปเฉือบไปค่ะ สอง นี่คือจุ่มหนึ่ง สามจุ่มเนาะ สามจุ่มกับสองดอกบานจ้ะ เก็บเลยเนาะ ก็ถืกฝนคัก ขาเขาขึ้นล่าง
นี่ดอกบาน เก็บมาเลย มื้อนี้เห็ดหายาก
บานยามเช้า
มื้อนี้เห็ดหายากก็เอาดอกบานเด้อพี่น้อง
บานงามอยู่จ้ะ
บานงาม
มาพี่น้อง จูมเห็ด
จูมอีกแล้ว จูมอีกแล้ว อู้ ระโงกขาว
มันจะได้จักดอก
ขาวเด้อ ค่อยๆ ต้องค่อยๆ ระมัดระวัง กี่จูม
จูม
หนึ่ง สอง พี่เดียหนึ่งพี่ ข้างล่างพี่ พี่เดีย ต้นไม้พี่ พี่เดีย พี่เดียไกลกันครับ
สี่จุ่ม อู้ เอา
จ่อย
หลุดจ้อย หนักหัวค่ะ
กำลังบานนะครับ กำลังสิบาน
กำลังบาน กำลังสิบานเด้อจ้ะ เพิ่นกำลังเป็นหุ่มอยู่ค่ะพี่น้อง
ว่าแต่สิบ่บานครับ ก็ยังพอได้อยู่เด้อครับมื้อนี้
แม่นค่ะ
ยังพอได้อยู่ครับผม
เห็ดดอกใหญ่ๆ เนาะ
เห็ดดอกใหญ่ๆ ระโงกขาวใหญ่ๆ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมด้วยครับผม ทั้งเทิงนั่นน่ะ
เทิงก็มีจูมเขา
ค่อนข้างขยับขายากจักหน่อยนะพี่น้อง ความชันนี่ประมาณ 70 องศา
ได้เลย
ได้ ไป เดี๋ยว พี่เดียดอกหนึ่งเห็นปะ
ไหน พี่ เออ ออกใหญ่
พี่เดีย ออกใหญ่มาพี่
มาพี่ เอาตรงนี้ก่อน
ใบไม้เขาหนาด้วยครับผม ใบไม้เขาหนา
นี่เคลียร์พ้อได้
ถ้าบ่โผล่นี่บ่เห็นเลย
เคลียร์พ้อได้นี่
เขาก็บ่มันเคลียร์แล้วเนาะ
แม่นค่ะ
บ่ได้เป็นป่าละเมาะคือบ้านเฮาเด้พี่น้อง บ่ได้ไปเคลียร์เนาะ
ไก่น้อยเขาก็ยังมีอยู่เลย ให้มาเชิญ
แนมเห็นอยู่ไหม ใช่ล่ะ นี่ดิ นี่ เห็ดพอวออยู่นี่
แต่แนมได้เห็นง่ายๆ เนาะ
เออ จะเห็นง่ายๆ
คันบ่บานก็บ่เห็น
บ่บานบ่เห็นอีหลี ระวังเด้อ ตะกร้า
เกือบ
ขาวหน่อย
บริเวณนี้มีหลายดอกอยู่เนาะ เก็บมานี่ บริเวณเดียวกันเด้อจ้ะ แต่เพิ่นก็ออกห่างๆ กันเนาะ
เผิ้งมื้อนี้ห่างแฮง จักหน่อยน่าจะออกหลายเนาะ ถ้าเขาได้ออกนี่ออกหลายเด้อพี่น้อง เห็ดเผิ้ง
นี่แมงเจาะบ่ โอ้ ขายาวดีค่ะ จ้ะ เมื่อวานย่างมาบ่เห็นเขา
ขายาวเนาะ
จ้ะ
ขายาวค่ะพี่น้อง ยังงงขายาว
ยังแข็งอยู่เด้อเนี่ย ยังเอาได้อยู่เด้อค่ะ ขายาวขนาด เผิ้งเหลืองเด้อจ้ะ มีเผิ้งเหลืองค่ะพี่น้อง
ดอกกำลังงามเด้อครับ ลงจากดอยมาเด้อครับผม ฝนตก ต้องฟ้าวลงมา มาพักอยู่ร้านค้า ผมเคยกินก๋วยเตี๋ยว ที่เป็นชนเผ่ากะเหรี่ยงเด้อครับผม คนกะเหรี่ยงที่เพิ่นไปเก็บ เพิ่นก็หาเห็ดคือกันนะครับผม เพิ่นหามาขาย เป็นกะเหรี่ยงแท้ๆ เด้อครับผม ฮัลโหล <laughs> สวัสดีครับ ให้สวัสดี สวัสดีก่อน สวัสดี สวัสดีไม่เป็น <laughs> สวัสดีไม่เป็น มีคนกะเหรี่ยง แกบอกว่าเดินไกลมาก เดินไปหาเห็ด นี่เห็ดเฮาก็ได้อยู่เด้อครับผม นี่เห็ดเฮาที่ได้มื้อนี้นะครับ ก็ในตะกร้าหน่อยนี่ก็มี
โจโจ